ถ้าเราภาวนานะหรืออยู่ข้างนอก ในสังคมเราดี แต่พออยู่ในบ้านเราบ้านเราร้อนเนี่ยไม่ถูกแล้วล่ะ เมื่อก่อนรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ ไปช่วยเยาวชน ไปคอยให้คำปรึกษากับเยาวชน หรือเด็กมีปัญหาทางบ้านอะไรพวกนี้ ให้คำปรึกษาอย่างดีเลยช่วยคนอื่นได้เยอะนะแล้วก็เครียด วันๆหนึ่งฟังแต่ปัญหามากมายกลับมาบ้านนะเครียดจัดเลย เจอลูกด่าลูกเจอผัวด่าผัว สุดท้ายทั้งลูกทั้งสามี หนีออกจากบ้าน เนี่ย ไปสบายที่อื่นนะที่อื่นดูดีข้างนอกดูดีข้างในร้อนอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ วิธีที่ดี ในบ้านเราเราควรจะฝึก ตัวเอง ชวนคนในบ้านภาวนาบ้านเราร่มเย็น ข้างนอกร้อนไม่เป็นไรถึงเวลาเรากลับบ้านเราเรามีที่ร่มเย็นอยู่ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ไหว เหมือนสัตว์นะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องต่อสู้เอาชีวิตรอด พอตกเย็นตกค่ำมันเข้ารังของมันนะพักผ่อนสบายใจ พรุ่งนี้สู้ใหม่ เนี่ยมันต้องมี ที่ให้เราหลบ ความวุ่นวายมาอยู่ในความสุขความสงบ ถ้าเข้าบ้านแล้วก็มีแต่เรื่องร้อนนะไม่มีที่จะไปแล้วนะ ข้างนอกมันก็ร้อนในบ้านก็ร้อนนะชีวิตลำบากมากเลย งั้น พยายาม ตัวเองมีศีลมีธรรม ชักชวนคนในบ้านให้มีศีลมีธรรมบ้านจะได้ร่มเย็น พอบ้านเราร่มเย็นนะเราก็ไม่อยากตะลอนไปที่อื่นแล้วมาอยู่บ้านแล้วสบายใจ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มัน ขอให้เกิดไม่ได้นะอ้อนวอนให้เทวดาบันดาลให้เป็นมันก็ไม่ได้ต้องทำเอาเอง ฝึกใจตัวเองให้ร่มเย็นก่อน ใจเราร่มเย็นนะคนรอบข้างเรามันจะค่อยๆร่มเย็น คราวนี้ก็เลยเย็นทั้งบ้านก็มีความสุข